วันนี้ซื้อไปฝากลูกเพื่อนนะ หลายคนนิดนึงนะคะ แล้วก็โนแมนอยากกินเองด้วย ก็จัดเต็มเลยเนาะวันสุดท้ายของเรานะคะไหนๆก็มีครัวให้ใช้ พ่อลูกเหมือนกันทั้งคู่ ถ้าไม่มาเรียกก็ไม่ยอมกลับที่พัก อาหารเช้าวันนี้ ก็มีผลไม้นะคะ สลัดที่แปลกไปเนาะแล้วก็นมนะคะ เมื่อวานไม่มีนม วันนี้เริ่มต้นด้วยการทานอาหารเช้าที่พักเหมือนเดิม มีโดนัทเหมือนเดิมด้วย เค้กนะ เนี่ยที่นี่เขาจะกินแบบนี้นะคะ อิตาลีสไตล์ ผลไม้นะ อ๋อ ครัวซอง อันบนอร่อยนะ อันล่างจะแข็งๆนิดนึงนะคะ ถ้าดูจากสายตาจะดูคล้ายกันนะ แต่ว่าไม่เหมือนกันนะคะ สวัสดีค่ะ อาหารเช้าวันนี้นิดกับโนมันเรามากินกันสองคนนะ เพราะว่าน้อง Fiona กับน้องซาร่าไม่อยากมาด้วย คือยังไม่ตื่นนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นของนิดนะ นิดกินครัวซองกับนูเทลล่าแล้วก็แยมนิดนึงนะคะ ไม่แน่ใจว่าแยมอะไรนะ น่าจะเป็นลูกพีชมากกว่านะคะ แล้วก็มีกาแฟดำ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะที่เนี่ย Was ist das?
Kaffee Americano.
กาแฟอเมริกาโน่เขาจะเรียกแบบนี้นะ คือที่เยอรมันก็คือกาแฟเครม่านะที่นี้เวลาสั่งประจำประจำนะคะ ถาดนี้เนี่ยเดี๋ยวนี้จะห่อไปให้น้อง Fiona กับน้องซาร่านะเขาให้ถาดมานะคะ แล้วนี้ก็กินนมแก้วหนึ่งนะ คือบางวันนี้ก็เจอนม บางวันนี้ก็ไม่เจอนม เป็นเพราะว่า คนจัดเขาอาจจะลืมก็ได้นะ แต่ว่าคือวันไหนถ้านิดอยากดื่มแล้วไม่มีนิดถามเขาได้นะคะ มันกินโยเกิร์ต นี่เลย ไม่รู้โยสตรอเบอรี่นะนี่เลยลูกใหญ่ๆ กินหมดแล้วอะกับผลไม้รวม
Entschuldigung.
แล้วก็กาแฟ แล้วก็มีขนมแห้งนะคะ คือโนแมนเขาแบบไม่เรื่องมากนะเขากินง่ายๆนะคะ แต่ใจนิดอยากได้แฮมกับเบคอนอยู่นะ แต่ลืมเอาตังมา คือบางวันเราเห็นเมนู บางวันเราก็ไม่เห็นเมนู คืออันนี้ก็แปลกเหมือนกันนะ เมื่อกี้เห็นแล้วนะคะ 5 ยูโร ก็คือมีไข่กับแฮม แต่ว่าไม่มีตังค์ ก็นะ ไม่กล้าถามเขาด้วยนะคะ กลัวแบบว่าไม่มีตังค์จ่าย จะบอกว่า คือจ่ายรวมกับห้องก็แปลกๆเนาะ เพราะที่นี่เขาเป็นแบบเหมือนอพาร์ตเมนต์ไม่ใช่โรงแรมนะคะ ก็เลยอดไว้ก่อนนะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ เนี่ยบรรยากาศยังไม่ค่อยมีคนนะคะ เพราะว่าพวกเราตื่นเช้า นี่เป็นอาหารเช้าของน้อง Fiona กับน้องซาร่านิดห่อให้นะคะ น้องซาร่าบอกว่าอยากได้โดนัทนะเมื่อวานนี้แล้วบอกว่าอยากได้อันนี้ด้วยนะคะ บอกว่าอร่อย นี่ก็เอามาให้อย่างละ1ชิ้นนะ เพราะว่าน้อง Fiona น้องซาร่าจะได้ไม่ทะเลาะกันนะคะ ไม่ต้องแย่งกันด้วย แล้วก็เนี่ยอย่างที่เห็นเลยเนาะ น้อง Fiona กินนูเทลล่านะคะ ส่วนน้องซาร่าบอกว่าจะกินเนย นี่เห็นเนยเขาก้อนเล็กนะ ก็เลยเอามา2ก้อนนะคะ เดี๋ยวดูก่อนถ้า กินไม่หมดพรุ่งนี้ก็ไม่ต้องเอาไปนะ เพราะว่ามันไม่ได้ใช้นะคะ นี่กินอิ่มแล้วนะ โนแมนกำลังกินอยู่เลยนะคะ นิดกินครัวซองไปอันครึ่งนะ แล้วก็นูเทลล่าเกือบหมดนะคะ แล้วก็นมอย่างที่เห็นเลยเนาะ แล้วก็กาแฟ แค่นี้อิ่มแล้ว คือถ้ามีเยอะกว่านี้นี่ก็กินเยอะกว่านี้นะ แต่บังเอิญว่าเขามีให้กินแค่นี้นะคะ นี่ก็กินแค่นี้ เพราะว่านี่เป็นคน มีหลาย ๆ อย่างที่ไม่ค่อยชอบกินนะเนี่ยอย่างเงี้ยนี่ก็ไม่ค่อยชอบกิน อย่างคอร์นเฟลกก็ไม่ชอบกิน น้ำผลไม้แบบนี้นี่ก็ไม่ชอบกิน นี่ก็เลยแบบเนี่ยได้กินแค่นี้นะคะครัวซอง แล้วก็แยมใช่แล้วมีแยมนิดนึง แต่โนแมนอ่ะคือยังไงก็ได้ คือโนแมนไม่เคยบ่นเลยนะ ตั้งแต่มาที่นี่นิด คือพอเราอยู่ไปนานๆอ่ะ เราจะเห็น อะไรที่เราไม่ชอบเนาะ ก็บ่นเรื่อยๆนะคะจนโนมันแบบท่าทางจะรำคาญนิดนึงเหมือนกันนะ <laughs> นิดบ่นเยอะเกิน <laughs> ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยววันนี้ก็หนึ่งวันของเรานะคะ ว่าเราจะทำอะไรบ้าง แต่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่นี่นะ นิดกับโนมันขับรถออกมาซื้อของ น้อง Fiona บอกว่าจะทำสเต็กให้กินอีกแล้ว นิดมาเจอนูเทลล่าแพ็คเล็ก1ยูโร19นิดว่าโอเคเลยนะ มี6ชิ้นนะคะ นิดเอาไป3อัน เผื่อเราไปแคมปิ้งกันไปเที่ยวที่อื่นก็พกพาสะดวก แล้วก็มี อะไรนะ ลืมอีกแล้วอะ บาซามิโคนะคะสำหรับ ราดบนสลัด ที่นี่มีน้ำมันดอกทานตะวันแล้วก็ของอย่างอื่นด้วยนะคะ อย่างเช่นน้ำมันถั่ว ราคาขวดละ3ยูโร49ขวดละ1ลิตร นี่ก็เป็นพวกน้ำมันมะกอกที่เยอรมันก็มีนะ นอกนั้นก็หน้าตาอาจจะไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นะคะ ก็จะเป็นของยี่ห้อร้านนี้เลยนะ โคนักเหรอ <laughs> ตามนี้เลยนะคะ ตรงนี้เป็นสลัด นิดอยากได้รุโคล่า เอาไปกินกับสเต็ก เขาก็มีให้ทุกอย่างเลยนะ ถั่วงอกก็มี โอเค เอาอย่างเดียวนะ เพราะว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราก็ออกกันแล้วนะคะ นิดจะพาดูผลไม้ที่นี่ ดูน่ากินนะ แล้วก็นิดสะดุดตาที่องุ่นนะคะ คือเขาสีเขียวสด คือแบบนะ ดูน่ากินมากอะ่ะ แต่ไม่รู้ว่าเราจะได้กินหรือเปล่านะ นี่ ใช่ราคาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ อย่างกล้วยเขาก็แพ็คคนละแบบกับที่เยอรมันนะ เนี่ยเขาก็แพ็คเป็นแบบนี้เลยนะคะ1ยูโร89 4ลูก ก็ลูกใหญ่ๆเลยนะ เนี่ย นิดมาดูเนื้อทำสเต็ก บังเอิญเจออันนี้พอดีเลยนะ เขามีอะไรนะโรสมารีนด้วยนะคะ นิดก็เลยซื้อไปทั้งหมด4แพ็ค เพราะว่าน้องซาร่าเขากินด้วยคราวที่แล้ว นี่เลยนะ เป็นของเราทั้งหมดเลยนะคะ คือเนื้อเขาแผ่นบางๆนะ ไม่ได้หนามากนะคะ แพ็คนี้อยู่ที่3ยูโร51ก็เยอะนิดนึงนะ อย่างที่เห็นเลย แล้วก็ซื้อไวน์นะคะ อันนี้นี่ซื้อไปฝากเพื่อนบ้านด้วยนะ ซื้อไปฝากแม่นิดด้วยนะคะ ก็เยอะนิดนึง นิดมาดูขนมแห้งไปฝากพี่ใหม่ พี่ใหม่เขาเคยบอกว่าเขาชอบกิน นิดก็เลยดูตัวนี้ คือนิดจะเอาไปสองแบบนะ ก็คือแบบมีเกลือกับแบบไม่มีเกลือนะคะ หรือว่าอาจจะไม่มีนะ ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวต้องดูดีๆอีกทีหนึ่ง หรือไม่ก็เอาเป็นแบบอื่นด้วย ก็มีหลายรสชาตินะ มีทั้งแป้งดีนะคะ ก็คือแป้ง Vollkorn เนาะ แล้วก็แป้งธรรมดานะคะ แล้วก็มีรสมะกอกด้วย ก็มีหลายรสอย่างที่เห็นเลย แต่ว่าร้านนี้มีให้เลือกไม่หลากหลายเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็ต้องเอานะ นี่ไม่แน่ใจว่าจะไปร้านอื่นอีกหรือเปล่า ขนมปังอิตาลีก็จะประมาณนี้ โนแมนได้ขนมปัง แบบแท่งๆไปด้วยนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ซื้อไปลอง แล้วก็ได้มะกอกด้วยนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เราเช็คอินแล้วเช็คเอาท์เนาะ <laughs> จะอยู่ต่อซะงั้น อันนี้เอากลับเยอรมันนะคะ พรุ่งนี้ 10 โมงเช้าเราต้องออก แต่ว่าเราไปโรงแรมอื่นต่อนะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ซื้อกลับ เยอรมันแค่คืนเดียวเนาะเราก็ได้ขนมปัง whole wheat นะคะ แบบกรอบๆเหรอเขาเรียกว่าอะไรนะ ตามนี้เลยนะคะ นี่ซื้อไปฝากลูกเพื่อนนะ หลายคนนิดนึงนะคะ แล้วก็โนแมนอยากกินเองด้วย ก็มีทั้งของเราแล้วก็เป็นของฝาก ก็จะเยอะๆหน่อยอย่างที่เห็นเลยนะ นี่นะคะ ยันข้างล่างเลย โอเค ทีนี้ก็น่าจะพอแล้วนะ คือ1แพ็คเนี่ยเขาอยู่ได้ถึงปีหน้าเลยนะคะ เขาอยู่ได้นานนิดก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไรนะ ก็ซื้อไปเยอะอย่างที่เห็นนะคะ นิดเจอขนมปังนี่รู้สึกว่าเขานุ่มมากเลยนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงนะ เนี่ยน่าจะใช่นะคะ 400 กรัม 82 เซน นิดจะเอาแพ็คนี้ไปกับแพ็คนี้นะ ดูเป็นแบบ คือดูเหมือนแบบสุขภาพดีนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะ ที่สำคัญคือนุ่มมากเลยนะคะ ก็จัดไป2แพ็ค นี่เลย เอากลับเยอรมันนะ นี่เลย นี่เป็นของที่เราซื้อนะคะ คือที่ห้องพักอะเขาไม่มีกระดาษเช็ดชู่เพิ่มให้เรานะ ถ้าเราต้องใช้เนี่ยเราต้องซื้อเพิ่มเองนะคะ วันนี้เราไปถามว่ามีกระดาษเช็ดชู่ให้เราไหม ก็เพิ่งรู้วันสุดท้ายก่อนที่จะกลับนะ ก็คือพรุ่งนี้เรากลับแล้วนะคะ เช็คอินตอน 4 โมงเช้าเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ซื้อกลับ เยอรมันไปด้วยก็ได้นะ แล้วก็ถุงอันนี้นะคะ เป็นถุงใส่ของนี่เห็นแล้วนี่ก็ชอบนะ นิดลองคลี่ดูนะคะ ทุกท่านชวนไอ้ผักโนแมนเขารอ คือที่เยอรมันไม่มีนะยี่ห้อเนี้ยนิดเห็นแต่ที่อิตาลีนะคะ แล้วนี่ก็ชอบอ่ะ ก็เลยซื้อมานะ เป็นแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นความทรงจำนะคะ ซื้อกลับบ้านเนาะ มาดูวิวทะเลก่อนกลับ
Mal schauen.
โอ้ อันตรายนะเนี่ย โอ้ย
Sitzen.
แดดร้อนแต่ว่าลมทะเลโอเคอยู่นะคะ โอ้ย วิวสวยอ่ะ หนูแม่นอยากมานั่งดูทะเลก่อนกลับ เวลาเดินเร็วมาก อันตรายนะเนี่ยถ้าลงเล่นน่ะ เราจอดรถฝั่งนี้เลย โอ้ ทะเลซัด ซื้อของชมวิวทะเลเสร็จแล้วเราก็ขับรถกลับที่พักเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ทันอาหารเที่ยงเพราะน้อง Fiona ทำอาหารช้านิดนึงที่พักของเราก็อยู่ข้างหน้านี้เลยนะคะ น้อง Fiona เข้าครัวอีกแล้วกำลังทำน้ำมันสำหรับทาสเต็กนะคะหรือว่าคลุกกับสเต็กนะ
สวัสดีค่ะ
แล้วนี้ก็จะต้มไข่ด้วยนะคะ6ฟองสำหรับวันพรุ่งนี้ตอนที่เราออกเดินทางพรุ่งนี้ขับรถประมาณ4ชั่วโมงนะโนแมนบอก แล้วนิดมีแม็กกี้มาด้วยนะคะตั้งอยู่ตรงนู้นก็เลยตั้งใจว่ายังไงก็ต้องต้มนะเพราะว่าไข่ซื้อมาแล้วเราไม่ได้ทำกินเลยนะคะ แล้วนิดก็ซื้อสลัดรุโคล่ามาอันนี้นิดจะเอาสเต็กวางคือกินแบบนี้เลยนะคะแล้วก็มีซอสบาซามิโคนะแล้วก็นิดแยกเอามาทำสลัดนิดนึงนะคะนิดเหลือชีสอยู่2แผ่นนะก็เลยใส่ไปด้วยนะคะแล้วก็มีมะกอกเนี่ยอย่างที่เห็นเลยนะง่ายๆวันนี้ของเรานะคะอาหารเที่ยง แล้วก็มีขนมปังตรงนี้นะนี่ก็ว่าจะนาบกับกระทะด้วยนะคะเหลืออยู่3-4แผ่นนะเนี่ย3แผ่นนะคะ ก็กะว่าจะกินให้หมดเลยนะเที่ยงนี้ เดี๋ยวน้ำร้อนเดือดนะคะนี่ก็จะเอาไข่ใส่แล้วก็ต้มประมาณสัก 4-5 นาที นี่น้อง Fiona เตรียมฝั่งนี้ น้ำมันโอ้โห นี่เลยนะ นี่ เป็นไงล่ะฝีมือน้อง Fiona ง่ายๆนะคะแต่ว่า นะก็สำหรับเด็กอายุเท่านี้นะคะนี่ก็ภูมิใจแล้วนะ น้อง Fiona ค่อยๆผสมเนื้อให้เข้ากัน หมักประมาณสัก15 นาที ไหนแม่ขอดูใกล้ๆหน่อยลูก สีสันหน้าตาน่ากิน นี่ต้มไข่เสร็จแล้วพอดีนะ ประมาณ5 นาทีครึ่งนะคะ จะได้สุกๆ ตั้งนาฬิกาไว้ วันนี้ดูเนื้อเยอะไปหน่อยนะคะ คราวที่แล้วดูเนื้อคือแบบมันน้อยนะ เพราะมันหดนะคะ คราวนี้นี่ก็เลยซื้อ4ชิ้น ก็จัดเต็มเลยเนาะ วันสุดท้ายของเรานะคะ ไหนๆก็มีครัวให้ใช้ ส่วนสลัดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวราดซอสบาซามิโคก็คือจบเลย อันนี้ก็อย่างที่บอกนะคะ วันนี้จะกินแบบนี้เลยนี่กินกับสเต็ก ง่ายๆ ราดน้ำมันนิดหน่อยนะคะ สีสันน่ากิน กลิ่นหอมมาก หอมเครื่องเทศ Kräuter ต่างๆ กลับด้านทีนี้รออีกประมาณสัก 2-3 นาทีนี้ว่าเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวไม่งั้นเขาจะแข็ง โอเค เรียบร้อยต้องช่วยน้อง Fiona กลับนิดนึงนะคะ น้องกลัว อันนี้จะดูเหมือนไหม้นิดนึง เพราะว่าเขาอยู่ตรงนี้นะ เตาจะแบบร้อนไม่ทั่วถึงนะคะ ชิ้นนี้นิดว่าเสร็จแล้ว เอาออกเลย โว้ย เห็นไหม ฝีมือน้อง Fiona อันนี้เป็นของน้องซาร่า ชิ้นใหญ่ น้อง Fiona บอกว่าอยากได้ชิ้นที่ไม่ค่อยมีมันเท่าไหร่นะคะ เสร็จแล้วไปค่ะไปกินกัน เสร็จแล้วฝีมือนิดกับ Fiona ช่วยกันทำ Probier mal เค็มพอดีหรือเปล่า อยากรู้จัง ดูทำยิ้มเข้า สลัดก็สีสันหน้าตาน่ากินนะคะ โอเคอยู่นะ มีอะไรก็ใส่ใส่ไป รุโคล่าเนี่ย นี่ไปกินร้านอาหารเมื่อวานนี้ แล้วนี่ติดใจนะ นี่ก็เลยเอามาทำนะคะ เดี๋ยวเตรียมลงเล่นน้ำแล้วนะ น้องซาร่ากับคุณพ่อ นี่เป็นจานของโนเมน โอเคค่ะ นี่ก็จะกินแล้วนะ อาหารเที่ยงของเรา ตอนนี้นิดกำลังจะเดินไปหาน้องซาร่ากับโนแมน ตอนแรกนิดคิดว่าจะมาเปลี่ยนเป็นชุดว่ายน้ำแล้วก็ไปเล่นน้ำนะ แต่สรุป คือแบบมันร้อนแล้วก็ขี้เกียจด้วยนะ นิดเป็นคนแบบไม่ค่อยชอบว่ายน้ำเท่าไหร่นะคะ ถ้าทุกคนติดตามนิดนะก็จะรู้เลย นิดก็เลยปล่อยให้โนแมนกับซาร่าเล่น น้อง Fiona มาเล่นแล้วนะคะ คือเรามาแล้วรอบหนึ่ง แล้วนี่ก็กลับไปที่พักนะ แล้วก็มานี่อีกรอบหนึ่งนะคะ ใส่ชุดแบบว่า เตรียมออกจากที่นี่นะ เพราะว่าตอนเย็นเราว่าจะไปกินข้าวไปดินเนอร์กันนะคะ แล้วก็ จะไปเที่ยวที่ไหนยังไม่รู้นะ เดี๋ยวนี้จะไปตามซาร่ากับโนแมนก่อนนะคะ แล้วถ้ายังไงเดี๋ยวไปเที่ยวพวกเรานะ <laughs> ก็ถือว่าเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ วันนี้นะ น้องซาร่าไม่อยากขึ้นน้ำเลยนะได้ยินเสียงคุณพ่อบอกว่า ถ้าขึ้นน้ำเดี๋ยวพ่อจะยอมให้ซื้อของเล่นให้อีกแล้วนะ ใช้ของเล่นเป็นข้ออ้าง ดูน้องเป็นทำท่า <laughs> อย่ามาตลก <laughs> โอ๊ยแต่แล้วมองพื้นดีกว่าเนาะ <laughs> ก้มต่ำ <laughs> อย่าโอเคโอเคสัตว์สีโอเค ซาร่า ไม่ยอมขึ้นน้ำเลยอะน้องซาร่า คอมนู่นนะน้องซาร่าอยู่นู่น พ่อลูกเหมือนกันทั้งคู่ ถ้าไม่มาเรียกก็ไม่ยอมกลับที่พัก <laughs> ก็จะเล่นน้ำกันต่อเดี๋ยวไม่ได้เที่ยวนะวันนี้ ไปเดินริมทะเลหรือว่าไปไหนก็ได้นะคะนิดไม่เกี่ยงนะ คือเรามาเที่ยวแล้วเนาะก็แบบ ไม่อยากปล่อยเวลาไปวันๆ เดี๋ยวรอน้องซาร่ากับน้องเมนอาบน้ำเสร็จก็ รีบออกกันเลย พาดูห้องนอนนิดนึงนะโนแมนเขาเป็นคนเก็บเตียงนะคะ เมื่อวานกับเมื่อวันก่อนนี่เป็นคนเก็บนะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเราอยู่เองทำความสะอาดเองเก็บเองทุกอย่างนะ จะไม่มีคนมาทำให้นะคะ แล้วก็นี่ไม่ได้เอาของออกจากกระเป๋าด้วยนะ ก็จะไว้ประมาณนี้ นี่เลยก็เนาะไม่มีอะไรมากนะคะ ถึงแล้วอุ้ยลมแรงนิดนึง เราก็มาเมืองที่เรามาเมื่อวานนี้นะคะ แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยนิดไม่ได้ถ่ายคลิปนะนิดไปถ่ายคลิปตอนที่เราอยู่บนเขานะคะ ตอนที่ไปดูไอน้ำร้อนนะ ที่นี่ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ท่าเรือนะคะ ที่เขาแบบเอาเรือมาจอด เอาเรือมาซ่อมนู่นนี่นั่นนะ คือใหญ่มากเลยนะคะโนแมนก็เลยตั้งใจมานี่นะ คือเราอยากดูนี่เลยนะคะ กำแพงตรงนี้นะ แล้วก็เดินล้อมรอบไป ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ก็เป็นที่เดินเล่นเดินเที่ยว เดี๋ยววันนี้นิดพาเที่ยวที่นี่นะคะ ก่อนเรากลับนะ หรือว่าไปอีกโรงแรมหนึ่งนะคะ เมืองนี้ชื่อว่าลีวอร์โนอยู่ไม่ไกลจากพีซ่านะคะ พีซ่าเนี่ยขับรถไปประมาณชั่วโมงหนึ่งนะ ชั่วโมงเศษๆนะคะ ส่วนที่นี่ขับรถมาประมาณน่าจะครึ่งชั่วโมงนะ คือนิดก็ไม่ทันดูนาฬิกาแน่ชัดนะคะ เขามีอธิบาย บอกอยู่ตรงนี้
Für diese Burg hier
แต่ว่าไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ <laughs> ก็เนี่ยแหละเนาะ ก็รู้แค่ว่ามันเป็นสถานที่เก่าแก่นะคะ ที่คนเขามาเที่ยวชม
Dieser Stein ist halt für diese Burg halt dann
อือฮึ
verwendet.
ก็คือเหมือนปูนหรือดินเหรอ ที่เขาเอามาผลิตเป็นข้างฝานะคะ ฝั่งนี้มีประตูแต่ว่าเขาล็อกไว้ เป็นท่าเรือเห็นไหม เป็นแม่น้ำกว้างเลย น้องซาร่าเจอมด ช่องตรงนี้ที่เมื่อกี้นิดยืนอยู่นะโนแมนบอกว่ากึ่งกลางพอดีเลยนะคะ เนี่ยตรงนี้ประตู เขาก็มีป้ายบอกให้เราอ่านนะ แต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษกับภาษาอิตาลีนะคะ ก็จะเข้าใจยากนิดนึงนะ ตรงนี้มีทางออกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นกลับขึ้นไปทางนี้นะ แต่ว่าเรามาทางนี้นะ นี่ ฝั่งนี้เราเดินเข้ามานะคะ เดี๋ยวเราออกตรงนี้ แต่ว่าขอชมในนี้ก่อน ข้างล่างมีร้านอาหาร ส่วนข้างบนมีอะไร เดี๋ยวไปดูหน่อย น่าจะเป็นแบบดูวิวหรือเปล่า ขึ้นข้างบน เมื่อกี้เราจอดรถตรงนี้นะคะ แล้วก็เดินอ้อมกำแพงมาเรื่อยๆ แล้วก็มีทางขึ้นมาให้เราแบบเดินชม หนูมันจะเข้าไปในนี้ โอ้ไปดูวิว น้องซาร่าไม่อยากเดินขึ้นไปข้างบนนะ นี่ก็เลยต้องอยู่ข้างล่างด้วยนะคะ ส่วนน้อง Fiona กับพ่อเขาขึ้นไปแล้ว โอ้โห Nein, Sarah kommt nicht mit. น้องซาร่าไม่อยากเข้าไปจริงๆนะ บอกกลัวความมืดนะคะ งั้นเราก็มาชมบรรยากาศข้างนอกกัน โอ้โห เดี๋ยววันหนึ่งนะ สักวันหนึ่งนะคะ วันไหนไม่รู้นะ เนี่ยนิดกับโน้มันเราอยากนั่งเรือแบบนี้นะคะ แล้วก็คือไปเรื่อยๆเลยนะ อาทิตย์สองอาทิตย์อะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือแบบจะไปกันสองคนพ่อลูก พ่อกับเมีย <laughs> ผัวกับเมียนะ แล้วก็หรือไม่ก็ถ้าน้อง Fiona น้องซาร่าอยากไปด้วยนะคะ แต่นิดกลัวว่าน้องจะเบื่อนะ แต่ว่าข้างบนเขาคงมีอะไรให้ทำเยอะเนาะ เฮ้ยความฝันพ่อกับแม่นะคะ อยากไปเที่ยวกัน เนี่ยนั่งเรือแบบนี้เลย เรือสำราญเหรอ น้องซาร่าจะเดินวนรอบ บรรยากาศข้างบนนี้สวยอยู่นะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ มาชมวิวมาเดินเล่นได้ อ๋อ ตรงนี้ปิดนะ นี่รู้สึกว่าฝนเริ่มลงเม็ด อ๋อ ตรงนั้นก็น่าจะปิดนะคะ น้องซาร่าเดินมาแล้ว ว่าไงคะ เห็นหัวโนแมนไหม ถึงข้างบนแล้ว แป๊บเดียวเองนะน่ะ ก็ไม่ได้ไกลมากนะคะ ก็น่าจะหลายขั้นอยู่ แต่ว่าเป็นทางซอกเล็กๆ น้องซาร่าเขากลัว อย่างที่เห็นเลยนะ ฝั่งนี้มืดตึ๊บเลยนะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็สว่างไสว ฝั่งนี้ก็จะเป็นทะเลนะ เนี่ยเห็นไหมตรงนู้นเลยนะคะ ฝั่งนี้เป็นทะเล ดีนะ พายุจะได้ไม่เข้านะคะ บรรยากาศฝั่งนี้ ฝนเริ่มลงเม็ดจริงๆนะเนี่ย นี่คิดว่าเดี๋ยวจะได้ไปแบบไม่ไกลแล้ว ต้องหาที่หลบฝนก่อน ลมแรงนะนี่ไม่แน่ใจทุกคนจะได้ยินหรือเปล่า ดีที่เราเอาเสื้อกันหนาวมาด้วยนะคะ แต่ว่าโนมันไม่ได้เอามานะโนมันเขาบอกไม่หนาว น้องซาร่าเห็นขนนกก็เรียกแม่ เห็นมดก็เรียกแม่ เห็นฟันปลานะ เนี่ยน่าจะแบบนกพวกนี้นะคะ กัดกิน Stimmt เนี่ย ผลงานของเจ้าพวกนี้แน่ๆแต่สีสวยเนาะ ขาวเทาแล้วก็ดำ โนแมน jetzt kommt noch mehr ทีนี้บินเต็มท้องฟ้าเลย เราก็เดินวนตรงนี้นะคะ เขามีทางให้เดินเนาะ ลัดเลาะไปเรื่อยๆนะคะ จากที่นี้ดูกำแพงที่นี่โนแมนก็ลงความเห็นเหมือนกันนะว่าที่นี่จะคล้ายๆเมืองเก่าที่สุโขทัยนะคะ ก็คือเป็นอิฐสีแดงๆเนาะ ดูเหมือนเลยนะคะ เนี่ย ไปต่อ มีแต่ขี้นก <laughs> น้องซาร่าบอก ก็จริงอะนะ เสียวขาวนะขี้นกทั้งนั้นเลย เราลงมาข้างล่างแล้ว โนแมนเขาอยากเดินดูให้ทั่วๆนะคะ นิดรออยู่ตรงร่ม ตอนนี้เขาเข้าไปอยู่ในโบสถ์นะ จะมีโบสถ์นะคะ แล้วก็ฝั่งนู้นไม่แน่มีอะไรนะ เดี๋ยวโนแมนคงอยากไปฝั่งนู้นต่อนะคะ เราก็มายืนรอ น้องซาร่าจะไปไหน น้องซาร่าบอกว่าคอนเสิร์ตตรงนี้มี100 ปีแล้ว <laughs> ดูน้องซาร่า เต้น ก็ไม่มีอะไรนะ เหมือนเดิมนะคะ กำแพงเก่า น่าจะมีการเล่นคอนเสิร์ตนะ โนแมนคอม ไปยุ่งวุ่นวายของเขาน่ะโอ้ย ตรงนี้ไม่แน่ใจว่ามีทางออกหรือเปล่า ตามโนแมน อ๋อ เดินอ้อมมาก็ได้ Was gibt da? โนมันบอกว่าตรงนั้นไม่มีอะไร อ๋อ เป็นทางตันนะ นี่เป็นข้างบนอีกฝั่งหนึ่ง ตอนนี้เราน่าจะอยู่ เนี่ย ตรงนี้นะ มันจะมีทางเดินขึ้นมา เมื่อกี้เราถ่ายคลิปอยู่ตรงนี้นะคะ น้องมันเขาเดินมาดูตรงนี้ นี่ยืนตรงนี้ แล้วก็จะมีทาง เนี่ยย้อนกลับไปขึ้นข้างบนนะ เนี่ย ตรงนี้นะคะ อ่ะใช่ด้วยนะ ตรงนี้ต้นไม้ นี่เลย <laughs> เพิ่งเห็นนะ นี่เลยนะคะ ก็อยู่ตรงจุดนี้ เขาก็มีแผนที่ให้ดู ตลอด โนแมนพาเด็กๆมาเดินห้างที่นี่นะคะ คือนิดไม่มั่นใจว่าจะเรียกห้างเลยหรือเปล่านะ แต่ว่าเขาก็จะมีร้าน เป็นจุดๆนะคะ ก็มีทางเดินเข้าไปแล้วก็เดินออก มันจะเป็นเหมือนห้างแบบเดินข้างนอกนะ ไม่ใช่ห้างแบบในตึก แล้วโนแมนบอกว่าเดี๋ยวเราจะทานอาหารเย็นกันที่นี่เลยนะคะ ง่ายๆ บรรยากาศก็โอเคนะ ดูโล่งๆ เมื่อกี้เราเข้าไปเดินช้อปปิ้งในร้านนี้กันมานะคะ ก็ได้ของฝากกลับบ้านนิดหน่อย เมื่อวานเนี่ยเราไปแวะกินร้านอาหารตอนเย็นก่อนกลับ พอถึงที่พักเนี่ยนิดก็เตรียมเก็บของนะคะสำหรับโรงแรมข้างหน้านะ กระเป๋าใหญ่นี้เราไปใส่ในรถแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่เหลือของใช้จำเป็นเนาะอย่างเช่นพวกยงยานะคะของน้องซาร่า แล้วก็ด้านหลังเหมือนกันนะ อะไรที่เราแบบว่าเตรียมเอาไว้หน้ารถนะคะ นี่ก็เอาไว้นี่ก่อน ถุงแดงนะเป็นพวกเครื่องดื่มพวกอาหารของเรานะ เพราะว่าโนแมนบอกว่าขับรถประมาณ4ชั่วโมงนะคะ ก็จำเป็นต้องใช้หน้ารถนะ แล้วก็ถุงรองเท้านะคะ อันนี้เอาใส่ที่หลังเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวโรงแรมต่อไปเราก็คงได้ใช้นะคะ พวกรองเท้าหน้าร้อนต่างๆ <laughs> โอเคค่ะ ถ้ายังไงเดี๋ยวเรามาพบกันโรงแรมต่อไปเลยแล้วกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ